สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T ก็คลิปนี้นี่ มาดูหัวลากของลูกค้าคันนี้นะ อันนี้ลูกค้าสั่งไว้ว่าเป็นเอาเป็น10ล้อ2เพลาเครื่อง P11 อันนี้นี่เฮียเขาจัดการวาง P11-UD ให้เลยครับ ตัวแรงชนกับเกียร์7 speed เกียร์ manual นะครับ นี่ฮะ ปูปนพัฒน์นะครับ อันนี้เฮียป๊อปจัดให้เลยนะ คืออันนี้เนี่ย มันก็จะเป็นคัสซีของ8ล้อนะครับ เป็นคัสซีไอ้8ล้อ8ล้อญี่ปุ่น ก็จะเป็นตัวนี้ นะซึ่งพอดีลูกค้าเนี่ยเขา สมัครใจที่จะเอาตัวนี้เอามาทำเป็นหัวลาก ตัวนี้ครับ นี่ บันไดหน้ายาวนี่ อันนี้8ล้อน่าจะเป็นเครื่อง P11 นี่ครับ เครื่อง P11 อันนี้ขีด UD นี่หว่า P11C ขีด UD คือไอตัวนี้เนี่ยม้ามัน36เลยนะมาแต่ญี่ปุ่นเลย อันนี้ก็รอทำ12ล้อนะครับ นี่ อันนี้ก็เหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยครับตอนนี้ก็ ยังไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็ใกล้ละ ใกล้จะ เต็มแล้วครับ อันนี้ช่วงล่างเขาก็ให้มาเป็น10น็อตนะ10น็อตด้านหลังเลย ก็อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะคุยกับที่ร้านว่ายังไงนะ นี่แหละ ก็งานเขาใช้ได้เลยแข็งแรง เฮียอยู่ไหมครับ พี่ป๊อปอยู่ไหมครับ
ไม่รู้ไอ้
น่าออกไปนอกมั้ยไม่เห็นมีรถ นี่ เนี่ย
ปอนเหรอ ปอนหรือพ่อป๊อป
พี่ป๊อปครับ
เฮ้ยพ่ออยู่ไหมนะ พ่ออยู่เปล่า
อ๋อ
เปล่าเขาถาม
นี่ครับ
ได้เอา เขาถามเนี่ยคนที่ถ่าย YouTube เนี่ย ก็เนี่ยถ่ายอยู่เนี่ย
พี่ป๊อปไม่อยู่ นี่ครับ อันนี้ก็
ว่า
อันนี้ก็เห็นว่าเขาจะส่งรถประมาณ วันศุกร์นะ น่าใช่ เห็นเขาดูเลิกก่อน เดี๋ยววันนี้ก็มาดูความคืบหน้านะครับ พอดีว่าความจริงอาจจะมาตั้งแต่ตอนที่ประกอบคัสซีแล้วแต่ว่าติดโควิดประเด็น ติดโควิดเลยไม่ได้มาเลยจุดยาว นี่ ยางใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่า คุณจองรถนี่ลืมบอกไปว่าอันนี้เขาแปลงหน้าด้วย นี่ครับเขาสั่งแปลงหน้าด้วยนะ หน้า New Profia Series 7 นะ แล้วก็อันนี้มันเป็นไฟหน้า อันนี้ไฟหน้างานบ้านเราแต่ว่า ไอ Daylight เนี่ย ไอ Daylight นี่ก็มันจะ ยังไงอะ มันแจ่มนะ ตัวนี้ Daylight งานนี้คือแบบแจ่มมาก ดีมากเลย นะ เนี่ยดูดิ ดูงานสีเขานะ สีเสือ เนี่ย แล้วได้เป็นเครื่อง P11C ด้วยคือต้องบอกว่าไอ้หัวลากนะครับพวกตระกูลหัวลากที่ว่าเป็นเครื่อง P11C เนี่ยถ้าเป็นพวก ในตระกูล ซีรีส์ 7เนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่มีนะ มันจะมีแต่เครื่อง E3C ซึ่งจะเป็นบล็อกใหญ่สุดนะครับ ถ้าจะเป็น P11 เนี่ยก็มีตัวเลือกอยู่ ไม่เอา10ล้อมาทำหรือว่าไม่งั้นก็เอา8ล้อมาทำนะครับ พวก ตระกูล 2P ทั้งหลายเนี่ย FR 2P หรือว่า FN 2P แต่ว่า FR 2P ที่ว่าเป็นโฉม ซีรีส์ 7เนี่ยก็มีอยู่นะพอมีอยู่แต่ว่าถ้ารถบ้านเราที่ว่านำเข้ามาเนี่ยยังไม่เคยเห็น แต่ว่าที่ search ใน Google เนี่ยมันขึ้นมีรุ่นอยู่นะ แต่ว่าดูทรงแล้วน่าจะเป็นรุ่นที่แบบว่ามานานแล้ว ตัวใหม่ก็จะเป็น FR1E หมดเครื่อง E3 เนี่ย ถังน้ำมันมีเนียม เนี่ยคือผมชอบงานอุ่นเนี่ยคือแบบทุกชิ้นส่วนอะคือเขาทำเป็นแบบมาตรฐานดีมากเลยนะ สวยด้วยนะ สวยด้วยมาตรฐานด้วย งานส่งงานสีคือแบบเขาดีมากจริงๆนะ ช่วงลงช่วงล่างนะ ช่วงล่างนี่เขาก็ บิวใหม่นะเป็นช่วงล่างแบบ ที่ว่าเก็บงานเพื่อแบบว่า ทำให้มันสมบูรณ์เช็คมาเรียบร้อยแล้ว ประมาณนั้น เบรกแห้งนะครับ หม้อลม2ชั้น อันนี้ไม่รู้ว่าเขาสั่งเฟืองท้ายเบอร์อะไรไว้ ก็จะชอบมากคันนี้ อันนี้ลูกค้านี่เขามีรถเทรลเลอร์อยู่แล้วนะครับเขาอยู่ฉะเชิงเทรา นี่ ถังลม แบตใหม่ เนี่ยเหล็กเนี่ย ชอบในความเป็นเหล็กเหล็กจริงๆเลย อันนี้เป็นเหล็กไม่ใช่ไฟเบอร์ ดีมากนะบางที่อาจให้ไฟเบอร์นะครับแต่ว่าที่เนี่ยเป็นเหล็ก ความแข็งแรงเหล็กแข็งแรง อ๋อขอบครับ นี่ครับ ก็ถึงทุกวันนี้ลูกค้าเขาได้เยอะไงเพราะว่าเขาทำงานนี้มาตรฐานนะ งานเงินเขาดี เนี่ยดูดิ ดูเนี่ยดูการเก็บงานในเก่งเขาเนี่ย ลูกค้าเขาถึงเยอะเนี่ย คือบางทีเนี่ยมีคนโทรมาถามผมบ่อยนะว่าแบบ พี่ช่วงนี้เนี่ยแบบว่ามีรถบอพอว่างๆบ้างไหมนะครับนี่ คือแบบส่วนใหญ่ติดจองหมดเลยนะแต่ว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะมีอยู่2หัวไม่รู้ออกไปยังที่ว่าเป็น E3C เนี่ยคือภายในเขา อันนี้เขาก็จัดการหุ้มเบาะให้ใหม่นะครับแล้วก็หุ้มเบาะแคปนะเพดานแล้วก็มีตีตู้ลำโพงตรงบริเวณแคป นะ หุ้มหนัง VP ให้เลยเบาะลมจัดให้พร้อม FN 2P ครับ8ล้อแปลงเป็น10ล้อหัวลาก ไม่ใช่ปัญหาครับคัสซีเขาใหญ่นะคัสซีเขานี่มาแบบแข็งแรงอยู่แล้ว ดูคัสซีเขา อันนี้ก็ กิมบอลมันก็จะแบบช้าๆหน่อย นี่ฮะคัสซีเขาก็มาใหญ่เนาะ มาใหญ่แล้วก็ได้เป็น P11 ด้วย perfect มากๆจริงๆนะ สำหรับคันนี้นี่ perfect สุดๆผมเลยอย่างชอบเลย ชอบจริงๆ อันนี้ก็หัวลากคันหนึ่งคันนี้ก็มาโทนสีเขียว เขียวตองอ่อนทุกคนเขียวตองอ่อนสวยงามมาก สำหรับคันนี้ กระจกแปะข้างประตู แบบ air loop เลยเว้ย เหมาะนะ โอ้หน้าปัดดิจิตอลด้วยคันนี้อุ้ย อ๋อคันนี้นี่เป็นเกียร์ ZF นะครับ ZF กึ่งออโต้นะ ZF กึ่งอัตโนมัติ เกียร์ออโต้ เฮ้ยเดี๋ยวขอชมคันนี้หน่อยเว้ย คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่สเปคผมว่าสดสดจริง นี่ครับอุ้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวก็แยกไปคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ขอจบคลิปก่อนนะเดี๋ยวมาดูคันนี้กัน ZF Auto คันนี้16 เกียร์ เจอคลิปนะครับสวัสดีครับ